Good day everyone. I am สายลม
นี่นี่เราเป็นตัวแทนวิชาคณิตศาสตร์นะ ทำไมต้องมาเปิดตัวแบบนี้ล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ผมทำตามน้องฟ้าใสมาครับ พยายามฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูด เลยมาอยากทักทายเพื่อนๆเป็นภาษาอังกฤษดูบ้าง พี่สายฟ้าลองดูสิครับ
ได้ได้ได้ How are you? I missed you all.
สุดยอดเลยครับพี่สายฟ้า ว่าแต่ครั้งที่แล้วพี่สายฟ้ายังติดคำถามผมอยู่เลยนะครับ ที่ว่าวิชาคณิตศาสตร์ของคุมองนั้น มุ่งเน้นที่จะพัฒนาให้นักเรียนทุกคนมีความชำนาญในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ระดับมัธยมปลาย โดยเฉพาะเรื่องของแคลคูลัส ว่าแต่ทำไมต้องเป็นแคลคูลัสด้วยล่ะครับพี่
คำตอบก็คือ เพราะว่าแคลคูลัสเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญของวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็สังคมศาสตร์ เกือบทุกสาขาเลย โดยเฉพาะฟิสิกส์ เศรษฐศาสตร์ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสมัยใหม่เกือบทั้งหมดเลย เช่น เทคนิคการก่อสร้าง การบิน และเทคโนโลยีอื่นๆ ซึ่งมีพื้นฐานมาจากแคลคูลัสทั้งนั้นเลย
อ๋ออ่าอ่าอย่างนี้นี่เอง และแคลคูลัสเองก็เป็นคณิตศาสตร์แขนงหนึ่งที่เด็กมหาวิทยาลัยที่เรียนด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ จนถึงเศรษฐศาสตร์ และด้านบัญชีก็ต้องเจอแน่ๆครับ
ถูกต้องเลยล่ะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุมองถึงจะเน้นไปที่การทำให้น้องๆ สามารถทำแบบฝึกหัดแคลคูลัสได้ ซึ่งเป็นเนื้อหาของระดับมัธยมปลาย ยิ่งถ้าน้องๆ สามารถทำได้ตั้งแต่ชั้นประถมแล้วแล้วก็ยิ่งจะช่วยให้น้องๆ เนี่ยได้รับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ง่ายดายมากขึ้นด้วยครับ
อืม จริงด้วยครับพี่สายฟ้า เป็นอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้ก็รู้จักประวัติของวิชาคณิตศาสตร์ และที่มาที่ไปของเป้าหมายของวิชาคณิตศาสตร์ของคุมองกันแล้วนะครับ ในครั้งหน้าเราสองพี่น้องจะมาบอกเคล็ดลับที่จะทำให้เพื่อนๆทุกคนเก่งคณิตศาสตร์กัน แล้วพบกันใหม่
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ